มึงทำอย่างนี้ได้ไงวะ
เอ่อเรื่องอะไรพระเจ้าค่ะ
ใช่ชาติจันทานเออเออเอยสันดานไทย มึงคิดฆ่ากูได้ เออเอยไอ้ใจยักษ์กูหลงคิดว่ามึงดี เออเอยกะลีนักหานหักจะตัดหัว เออเอยตัวกูนี่
โปรดก่อนฟังคำเออเออเออเอยไม่ย่ำยี พระผู้มีเนื้อกล่าว เออเอยเข้าใจผิด พระผู้มีเนื้อกล่าว เออเอยเข้าใจผิด ถูกมันใส่ป้ายสีเออเออเออเอยมันมีฤทธิ์ไอ้งูพิษใต้บัลลังก์เออเอยหวังจะฆ่าไอ้งูพิษใต้บัลลังก์เออเอยหวังจะฆ่า
ไอ้หลวงศักดา เป็นมึงได้ยังไง
ส่งได้โปรด
ไอ้หลวงศักดา
ก็ผมไม่ได้ทำอะไร นี่มันเรื่องอะไรพระเจ้าค่ะก็ผมยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ยอมรับความจริงซะเถอะ
ก็ผมไม่ได้ทำพระเจ้าค่ะทรงได้โปรด
ไอ้หลวง
นี่มันเรื่องอะไรกัน ก็บอกฉันไม่รู้เรื่องอะไรเลย
กูไม่นึกเลย
นี่ไม่ใช่ของกระบอกฉันนะพระเจ้าค่ะฟาบาท
แต่ของกลางก็อยู่ที่มึง มึงทำนี้ได้ไง มึงรู้หรือไม่ ว่าตอนนี้ดิสะพงลูกกู ได้สิ้นพระชนไปแล้ว
พระองค์สิ้นพระชนแล้ว
ไอ้ศักดา มึงรอบตัวพระชนพระองค์ท่าน มึงเป็นคนก่อเหตุ
หยุดนะคุณเดชทำไมพูดจาใส่ร้ายคนแบบนี้ กูสักดาไม่เคยทำเรื่องชั่วๆแบบนี้ มือถอนคำพูดอยู่นี่เลยนะ
หลักฐานอยู่กับมือ จะให้กูถอนคำพูด ก็กลับว่าถ้ากูเข้าข้างคนผิดจะมึงเหรอวะ
กูไม่ได้ทำถอนคำพูดอยู่นี่
กูไม่ถอนมีอะไรมา
กูไม่ได้ทำบอกให้ถอนเลย
ไม่ถอน
จะถอนไม่ถอน
กูไม่ถอน ไม่ไม่พอใจครับ
ไอ้หลวงศักดามันจะมากเกินไปวะนะหยุดอย่างนี้นะ
ยอมรับความผิดในหลวงศักดา
มึงทำอะไรลงไป ในเมื่อมึงไม่ใช่เป็นคนผิดทำไมไม่หาเรื่องมาหักล้าง ไม่ใช่มาใช้กำลังแบบนี้ แล้วนะตอนนี้ ของกลางทุกสิ่งทุกอย่าง และภาพที่กูเห็น คนที่ฆ่าในสะพงลูกกูนั่นก็คือมึง เพราะฉะนั้นณตอนนี้
ฝ่าบาท
โทษของมึง คือประหารชีวิตเจ็ดชั่วโคตร
สมได้โปรด
หลวงศักดา
ถ้ากระหม่อมฉันเพียงชีวิตเดียวก็หม่อมยอมสละได้ แต่นี่เจ็ดชั่วโคตรนั่นหมายถึงลูกเมย์กระหม่อมฉันกระหม่อมฉันทนไม่ได้ ถ้ากระหม่อมไม่ผิด ไอ้ศักดาไม่ยอมให้จับตัวแน่พระเจ้าค่ะ
ไอ้ศักดา นี่มึงจะสู้กูดิวะ
ถ้าเป็นพระองค์ท่านกระหม่อมศักดาไม่สู้ แต่ถ้าอ้ายหน้าไหน มึงแน่จริงจะจับตัวกู เลี้ยงหน้าเขามา
ไปขุนเดชกับความ
จับตายเราไม่ผิดสู้เขาไอ้วะ
ระวังตัวนะหลวงศักดา
ก็ผมไม่ทำนะพระเจ้า
ระวังตัวนะ จับตายไปเท่านั้น
ไอ้ศักดา มึงเป็นคนผิด ยังไม่ยอมจำนนอีกเหรอวะ
คุณเดช กูไม่ใช่คนร้าย มึงใส่ร้ายกู เอาสิวะ กูบอกแล้วไง ถ้าเป็นพระองค์ท่านกูไม่สู้ แต่ถ้าเป็นมึง เก่งนักเข้ามา
เอามา
คุณเดช
และแล้วคุณเดชก็ทำการก็ต่อสู้
จับนี่นะ